มีความสุขอยู่ที่ไหนผมก็อยากจะอยู่ที่นั่นต่อไปยาวๆนะครับโอ้ทางด้านของเปาโลดิบาล่าหน้ากากนักรบคนนี้ครับย้ำชัดเจนเลยนะครับอยู่ต่อสุดแฮปปี้กับโรม่านะครับ เปาโลดิบาล่าครับแนวรุกตัวเก่งของโรม่าเปิดใจมีความสุขแล้วก็พร้อมปักหลักค้าแข้งกับหมาป่ากรุงโรมต่อไปนะ เราต้องบอกว่าดิบาล่าเนี่ยตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างหนักเลยเพราะถูกว่าสื่อในอิตาลีครับแฉว่ามีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่12ล้านยูโรสำหรับสโมสรต่างแดนและ20ล้านยูโรสำหรับสโมสรในเซเรียอาอิตาลีนะครับ หัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาคนนี้ย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับโรม่าแบบไม่มีค่าตัวในฤดูกาลที่แล้วลงสนามไป38เกมทำได้18ประตูเลยครับและที่สำคัญเกือบพาโรม่าได้แชมป์ยูโรปาลีกครับที่แพ้จุดโทษต่อเซบีย่าในนัดชิงชนะเลิศอย่างน่าเสียดายเลยเจ้าตัวเพิ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีและบังเอิญได้เจอกับเตียโกซิวานะครับในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันรายการบริติชกลางปีนะครับผมเอาซึ่งซิวาก็พยายามชวนให้เขาย้ายมาเล่นด้วยกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแต่ล่าสุดครับโอ้โหเปาโลดิบาล่าออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับกับสื่อในประเทศบอกว่าผมมีความสุขที่โรม่าผมจะอยู่ต่อไปหรือเปล่านะล่ะแน่นอนเราจะเริ่มฝึกซ้อมในวันพรุ่งนี้แล้วหรือว่าวันจันทร์นะอ๋ออันนี้คือสิ่งที่เปาโลดิบาล่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขามีความสุขที่กรุงโรมจะเล่นให้กับโรม่าตราบนานเท่านานเลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดเลย